สวัสดีครับ ตัดต่อวิดีโอในคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ แต่ผมจะไม่ได้มาทำแบบเป๊ะๆนะครับ เปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีเสื้อโน้นสีเสื้อนี้ให้ดูนะครับผม แต่ว่าผมจะให้ดูข้อผิดพลาดนะครับผมในการถ่ายวิดีโอแล้วมาเปลี่ยนสีเสื้อ ซึ่งบางคนไปถ่ายวิดีโอมาแล้วมาตัดต่อการเปลี่ยนสีเสื้อมันทำไม่ได้ แต่ผมจะมีวิธีการปรับให้ด้วยนะ และผมจะ บอกให้ด้วยว่ามันเปลี่ยนได้แค่นี้เพราะอะไรนะครับผม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปทดลองทำกันดูอีกทีนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนนำข้อผิดพลาดมาให้ดูนะครับ ในชีวิตคนเราก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้เจอความผิดพลาดการพัฒนาขึ้นมันจะมีขึ้นมานะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ การเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ย ถ้าต้องการเปลี่ยนช่วงไหนก็ตัดแบ่งเลยนะครับ อย่างเช่นต้องการทำสัก4สีนะครับ ก็ตัดแบ่ง4ช่วงนะครับ ตามที่ต้องการในวิดีโอที่ต้องการเปลี่ยนสีเสื้อนะครับผมโอเคอย่างเช่นใน ผมต้องการเปลี่ยนสีเสื้อส่วนแรกนะครับ ก็คลิกเลือกแล้วก็มาคลิกที่จานสีนะครับ แล้วมาคลิกที่ color correction นะครับผม มาดูกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ adjust นะครับผม ขยายขึ้นแบบนี้จะมองเห็นชัดเจนนะครับผมโอเควิดีโอที่ถ่ายทำมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นภาพเคลื่อนไหวนะ โอเค ไม่ใช่ภาพถ่ายภาพนิ่งนะครับผมแต่มันมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง จุดแรกที่จะมาก็คือ HSL นะครับ ก็คือ Hue Saturation แล้วก็ Luminance เนี่ยนะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเลือกที่เลือกไว้ให้ก็คือสีแรกเลยนะครับ เป็นสีแดง ในการตัดต่อวิดีโอเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ ในคลิปหนึ่งนี่จะสามารถเปลี่ยนได้2สีเท่านั้นนะครับ ที่เห็นชัดเจนนะ บวกกับสีเสื้อที่ใส่มาก็เป็น3นะครับผม วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยนะครับ ใส่เสื้อสีชมพูจางๆนะครับ
ถ้าปรับสีมาทางซ้ายสุดก็จะเป็นสีม่วง
ถ้าปรับมาทางนี้นะครับ ทางค่าบวกก็จะเป็นสีเขียว จุดอื่นๆก็จะเป็นการไล่สีมานะครับผม จะเป็นสีประมาณนี้นะครับผม เหมือนจะขาวนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มขึ้นเมื่อหน่อยนะครับ ผมจึงบอกว่าเสื้อสีหนึ่งหนึ่งเนี่ยในการตัดต่อวิดีโอเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยก็จะทำได้แค่2สีในโปรแกรมตัดต่อพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าในโปรแกรมโปรก็อาจจะปรับได้เพิ่มกว่านั้นนะครับผม ในการถ่ายวิดีโอมาเนี่ยจะสามารถเลือกสีไหนและก็ปรับได้บ้างนะครับผม ความหมายก็คือถ้าผมมาคลิกเลือกสีนี้ ผมจะปรับได้ไหมนะครับผม เลือก ฮิวที่ปรับได้ไหม ปรับไม่ได้เห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นมันจะมีผลกับที่อื่น นะครับผม ไว้กลางๆ ก็มีผลกับที่อื่น มาทางนี้ก็มีผลกับส่วนแขน ส่วนกางเกง ส่วนหน้า เลื่อนมาสุด ก็มีผลที่อื่นทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมมาเลือกสีนี้มั่ง ได้สีอะไร ผมปรับขึ้นมา สีเสื้อเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะ เลื่อนสุดขึ้นมาก็ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ เลือกสีเขียวผมจะเลือกให้ดูทุกสีนะครับผมเพื่อความเข้าใจเลื่อนมาสุดสีเสื้อก็ไม่เปลี่ยนนะครับ มาทางค่าบวก สีเสื้อก็ไม่เปลี่ยนนะครับต่อมาสีชมพูเข้มอันนี้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ากางเกงหรือแขนอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับผมส่วนทางด้านค่าบวกนะครับ จะเป๋ไปหมดเลยเห็นไหมครับผม ผนังอะไรไปหมดเลย สีนี้ เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมต่อมาสี ม่วง ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับต่อมาสีสุดท้ายนะครับ เลื่อนขึ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ถึงจะไป ปรับอย่างอื่นช่วย มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผม จะไปปรับตรง white balance ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นจากวิดีโอที่ผมถ่ายมาเนี่ย มันจะเลือกได้แค่สีนี้สีเดียวนะครับผมสีแดงเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ side by side จะเห็นชัดเจนกว่านะครับผม ตรงนี้ละกันนะครับ เห็นชัดเจนเลยไหมครับ ทางนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวชัดเจน แต่ก็มีผลกับตรงหน้าตรงอะไรด้วยนะ ถ้าปรับขึ้นเยอะๆนะครับผม พอเข้าใจวิธีการปรับสีเสื้อ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับทีนี้ในตัวอย่างเนี่ยจะปรับเอาสีตรงข้ามสีเขียว แล้วก็เพิ่ม saturate นะครับผม เพื่อให้มีความเข้มมากขึ้น ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วน luminance เพิ่มได้ประมาณไหนนะครับ ก็ ต้องเลื่อนดูนะครับผม ก็ smooth สุดก็ประมาณนี้นะครับ แทบไม่ต้องปรับนะครับ luminance ตรงนี้ดูยังไม่เนียนเท่าไหร่ลองปรับดูนะครับ โอเค เห็นชัดเจนนะครับเสื้อเปลี่ยนเป็นสีม่วง ทีนี้ในการปรับตรงนี้เห็นไหมครับ มันไม่ได้ดังใจที่คิดเลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นด่างๆไปหมดเลยนะครับ สีมันไม่เต็มเสื้อ วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยแสงสะท้อนมาจากทางนี้นะครับผมทางด้านซ้ายเนี่ย แสงสะท้อนผ่านกระจกมากระทบตรงนี้นะครับผมฉะนั้นมันจะเกิดแสงสะท้อนที่มาปนเปื้อนแสงสีขาว ก็ต้องมาปรับค่านี้นะครับ white balance ลองดึงลงครับมีผลอะไร ยิ่งดึงลงยิ่งหายไปใช่ไหมครับ ยิ่ง แสงสีขาวยิ่งปนเปื้อนมากขึ้นประมาณนั้นนะครับฉะนั้นก็ต้องปรับขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเวลาปรับขึ้นเห็นไหมครับ สีมันจะเข้ามาเต็มเลยเห็นไหมครับ แต่ไม่เต็มมากนะ เพราะว่ายังไงแสงสีขาวก็ยังปนเปื้อนอยู่ดีเห็นไหมครับ ก็ยังมีจุดด่างๆอยู่นะครับ ทีนี้ก็มาปรับตรงนี้ช่วยนะครับ ก็เลื่อนขึ้นดูเห็นไหมครับ เห็นไหมในส่วน ตรงส่วนมืดๆเนี่ยที่ไม่โดนแสงเนี่ยสีจะมาเต็ม แต่ในส่วนที่โดนแสงเนี่ยสีจะขาดขาดหายไปก็ลองปรับดูนะครับผม ที่จะช่วยได้อีกทางก็คือไปเพิ่ม Saturate ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคในส่วนของ Vibrance ก็ประมาณนี้นะครับมันจะปรับได้ไม่เต็มที่นะครับวิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยแสงสะท้อนมาทางด้านซ้ายมือเนี่ยเต็มๆเลยนะครับโอเคก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับเต็มที่แล้วนะครับ สีเดิมประมาณนี้นี่สีที่ปรับมานะครับ ปรับได้นิดเดียวเองนะครับโอเคฉะนั้นในการถ่ายวิดีโอจะมาเปลี่ยนสีเสื้อนะครับก็ต้องดูเรื่องแสงเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้ามันก็เป็นสีเขียวนะครับรถก็มีสีต่างๆนะครับฉะนั้นถ้าจะมาตัดต่อวิดีโอการเปลี่ยนสีเสื้อแบบนี้นะครับแล้วมีแวดล้อมที่ประกอบด้วยสีต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างลำบากกว่านี้นะครับอันนี้เป็น ผนังห้องก็ยังพอได้หน่อยนะครับผมถ้าไม่เจอปัญหาเรื่องแสงด้านข้างแล้วก็ฉากหลังนะครับมีสีที่เหมาะสม ทีนี้มาดูสีตรงข้ามสีม่วงบ้างนะครับ ก็คือสีเขียวนะครับว่าจะปรับได้แค่ไหน มาดูตรงนี้เลยจุดแรกเลยนะครับ HSL การตัดต่อเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยจะมาตรงนี้นะครับผมมาดูสีตรงข้ามนะครับผมเลื่อนขึ้นมาสุดเลยจะเป็นสีเขียว จะเห็นว่ามันจะเขียวได้ไม่เต็มที่เห็นไหมครับสาเหตุหลักก็คือแสงสะท้อนนะครับผมทีนี้ลองเพิ่ม Saturate นะครับผม ถ้าเพิ่มมากๆเป็นไงครับหน้าเขียวหูเขียวมือเขียวหมดเลยนะครับผม <laughs> จะเพิ่มได้ประมาณหนึ่งประมาณนี้จะเห็นว่าเป็นสีเขียวด่างๆพลอยๆระยิบระยับนะครับผมก็เกิดจากแสงสะท้อนนั่นเองนะครับ Luminance ก็ปรับได้ประมาณหนึ่งนะครับช่วยได้ประมาณหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Luminance ทีนี้มาปรับตรงนี้ช่วยนะครับก็คือปรับแสงสีขาวให้ได้ดีที่สุดนะครับผม ก็ลองเลื่อนขึ้นลงดูนะครับว่ามีผลยังไงนะครับผมโอเคต้องปรับขึ้นนะครับ ถ้าเราเลื่อนหาเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าจะต้องปรับขึ้นหรือปรับลงเต็มที่ได้แค่นี้เองนะครับผมปรับทินช่วยสักหน่อยโอเคสีเขียวทินช่วยได้ประมาณนี้จะเห็นว่าหน้าเขียวหมดเลยนะครับผมคนก็เขียวอยู่แล้ว โอเคก็เอาลงมาหน่อย Saturate ลงหน่อย ได้แค่นี้เองเห็นไหมครับ โอเคคลิกโอเคออกไปนะครับโอเคผมจะเลื่อนให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับสีม่วงเนี่ยจะปรับได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าสีเขียวนะครับเขียวจะได้แค่เขียวอ่อนนะครับอันนี้คือสีเสื้อเดิมๆโอเค สรุปก็คือถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นกว่านี้นะครับก็ต้องไปทดลองถ่ายวิดีโอแล้วมาตัดต่อดูนะครับผมการลงมือทำเนี่ยจะเห็นผลดีกว่านั่งมโนนะครับผมเป็นเรื่องจริงที่ไม่ตายนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอเปลี่ยนสีเสื้อนะครับถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ภาพนิ่งนะครับก็คือภาพ snapshot นะครับ ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับ นี่เป็นภาพนิ่งนะ เป็นภาพ snapshot ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับผม วิธีทำก็คือ นำภาพนี้นะครับ ไปตัดผืนหลังออกเหลือแต่เสื้อนะครับผม ซึ่งผมก็ทำไว้แล้ว ผมก็ดึงลงมาเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นเสื้อเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดู ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ตามสะดวกเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ถึงกับได้ทั้งหมดนะครับผม ในโปรแกรม filmora เนี่ย ผมจะมีวิธีเปลี่ยนให้นะครับ ว่าต้องเปลี่ยนสีเสื้อยังไงนะครับ ก็คลิกเลือกแล้วก็ไปที่ Color Correction นะครับผม โอเค มาเลือกตรงนี้นะครับเนี่ยง่ายๆเลย เลือกที่ Preset เลยนะครับ เป็นเหมือนการไล่สีนะครับ แล้วก็มีสีตรงข้ามแค่นั้นเองนะครับ ก็เลือกได้ไม่เยอะนะครับ ก็สีฟ้า สีม่วง สีน้ำเงินเข้ม สีม่วงอ่อนประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ผมไล่ให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิกออกไปก่อนนะ ถ้าอยากเปลี่ยนหลายๆสีนะครับ ก็ต้องตัด เป็นชิ้นๆนะครับผม จะเอากี่สีอ่ะ3สี 4 สีนะครับ แล้วก็คลิกเลือก ไปที่ Color Correction เช่นเดิมนะครับผม แล้วก็มาเลือกได้เลยนะครับ ต้องการสีนี้ก็คลิกเลือก แล้วก็โอเคนะครับ อันแรกก็ได้สีนี้มา เห็นไหมครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ ถ้าเป็นภาพนิ่ง สามารถทำได้แบบสบายๆเลยนะครับ ต่อมาอันที่2สีไหนดี สีนี้ โอเค คลิกโอเค ต่อมาอันที่3สีไหนดี สีนี้มั่ง โอเค ต่อมาอันที่4สีนี้มั่ง ต่อมาอันสุดท้ายครับ ภาพนิ่งสามารถเปลี่ยนได้ ดังใจนะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องแสงสะท้อนนะครับผม วิธีทำก็คือ snapshot แล้วก็ไปลบ ส่วนประกอบต่างๆออกนะครับ เหลือแต่เสื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นวิดีโอนี้ให้ดูนะครับ เปลี่ยนสีเสื้อภาพนิ่ง เห็นไหมครับ ได้ดังใจนะ ไม่มีแสงสะท้อนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมลองตัดต่อหรือยังตัดต่อแล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เหมือนเล่าสู่กันฟังในกลุ่มนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้โปรดรับการขอบคุณจากผม water green สวัสดีครับผม